อ่าทีนี้เดี๋ยวอาจารย์จะขอเริ่มในแนวดิ่ง เฮ้ยในแนวดิ่งยิ่งง่ายทุกคน ถ้าเราเข้าใจในส่วนของการเคลื่อนที่ในแนวตรงหรือแนวราบแล้วใช่ไหม ในแนวดิ่งอาจารย์บวกทริคเลยแล้วกัน ทริคง่ายๆ ในแนวเส้นตรงหรือในแนวราบใช่ไหมครับ สูตรของเราสี่สูตรหลักที่เราใช้กันเยอะๆเนี่ย มันก็คือ v เท่ากับ u บวก at v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก สอง เอ เอส อันนี้พวกเราไปหาวิธีกันเอง แต่ในกรณีของแนวดิ่งที่อาจารย์ลาเบลไว้สีเขียวเนี่ย มันเปลี่ยนที่อะไรครับ ความเร่งครับทุกคน สังเกตดูนะครับ สิ่งที่ต่างก็คือ G แล้วก็ A เพราะอะไร กรณีของการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงหรือแนวราบ มันก็มีความเร่งใช่ไหมเป็นตัวกำหนด เพราะมันวิ่งตามถนนอย่างเงี้ย เหมือนกับเราบิดมอไซค์ แต่กรณีของการเคลื่อนที่ในแนวดิ่ง ยกตัวอย่างง่ายๆ ขวดน้ำตกลงมาบนพื้น ความเร่งตัว G ก็คือความเร่งในแนวโน้มถ่วงหรือ gravity ก็คือความเร่งในแนวโน้มถ่วงนั่นแหละ ชื่อมัน ความเร่งที่ทำให้วัตถุตกลงพื้นโลกนะครับ อันนั้นก็คือตัว G เนาะ ทีนี้คำว่าตัว G เนี่ยมันจะมีเครื่องหมาย กรณีที่วัตถุเรามันตกลงมาพื้นโลก ค่า G จะเป็นบวกเสมอนะครับทุกคน แต่กรณีที่เฮ้ยเราโยนวัตถุขึ้นฟ้า เราโยนขึ้นไปเนี่ย ค่า G มันจะติดลบแค่นั้นเอง เพราะอะไร เพราะมันสวนทางกับ G G เนี่ยธรรมชาติของ G เลย มันจะมีทิศพุ่งลงพื้นโลกเสมอครับ คือมันตกเสมอ G อ่ะ แต่ถ้าเราโยนขึ้นไปใช่ไหม มันสวนทางกับ G ค่า G ก็เลยติดลบ กรณีที่วัตถุหล่นลงมา มะม่วงหล่นจากต้น ทุเรียนหล่นจากต้น หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันตกลงพื้นโลก ทิศทางเดียวกันกับ G ครับ เพราะฉะนั้น G เป็นบวก คิดง่ายๆ แค่นี้เนาะ ยกตัวอย่างการตกในแนวดิ่งมันก็จะมีอยู่ สาม ลักษณะหลักๆ สาม ลักษณะหลักๆนะครับ ลักษณะแรกอาจารย์ปล่อย อย่างเมื่อกี้เนี่ย ขวดน้ำของอาจารย์เนี่ย อาจารย์ปล่อยให้มันตกลงมาเฉยๆเนี่ยนะครับ สิ่งที่เรารู้รู้อะไรบ้าง U เริ่มต้นของอาจารย์ อย่างใครที่ทำแลบการตกอิสระมาแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะรู้ว่าความเร็วต้น มันมีค่าเป็นศูนย์ พอมันตกลงมาเราสามารถที่จะหาอะไรได้บ้างครับ เราสามารถหาระยะที่มันตกได้ก็คือตัว S เราหาความเร็วได้ เราหาเวลาได้นะครับ แล้วทีนี้ตัวความเร่งจาก A ใช่ไหมในแนวตรงหรือแนวราบ เราเปลี่ยนให้มันเป็นตัว G แค่นั้นเอง G เป็นบวกหรือเป็นลบ มันตกลงมาทิศทางเดียวกับ G มันก็เลยเป็นบวก โอเคไหม แค่นั้น กรณีที่สอง อาจารย์ไม่ได้ปล่อยเฉยๆครับ อาจารย์ดึกมันลงมา โอ้ อาจารย์ขว้างมันลงมาครับ โอ้ หลงหลงเลยไทยโคราช โอเค อาจารย์โยนมันลงมา กรณีที่ผมมีการโยนลงมาจากตึก เหมือนในรูปเนี้ย โยนลูกทุเรียนลงมาใส่เนี่ย สิ่งที่ต่างคือ U ไม่เป็นศูนย์ แค่นั้น แค่นั้นเอง อีกกรณีหนึ่งนะครับ อาจารย์มีการโยนขึ้นไปบนฟ้าก่อน แล้วให้มันตกลงมา ดูนะครับ อันนี้คือกรณีที่หนึ่ง อันนี้กรณีที่สอง อันนี้กรณีที่สาม กรณีที่สามคืออาจารย์มีการโยนขึ้นไปก่อน เหมือนในรูปเนาะ โยนขึ้นไปบนฟ้าก่อน โยนลูกทุเรียนขึ้นมาก่อน แล้วให้มันตกลงมา ถ้าเป็นกรณีที่สามเนี่ย เราแยกพิจารณาครับ ช่วงที่อาจารย์มีการโยนขึ้นไป ความเร็วต้นไม่เป็นศูนย์ อ่ะ อาจารย์เขียนเป็นค่า u แล้วกัน และในช่วงที่อาจารย์มีการโยนขึ้นไปบนฟ้า g มีค่าติดลบถูกไหม เพราะทิศทางของลูกทุเรียนมันพุ่งขึ้น แต่ g อ่ะมันลงพื้นเสมอ มันสวนทางกัน เพราะฉะนั้น g ติดลบ และจังหวะที่ลูกทุเรียนที่อาจารย์โยนขึ้นไปเนี่ย มันอยู่จุดสูงสุดครับ มันจะนิ่งอยู่พักหนึ่ง คำว่ามันนิ่งอยู่พักหนึ่งก่อนที่มันจะตกลงมา นั่นคือความเร็วเป็นศูนย์ เพราะมันอยู่นิ่ง จนสุดท้ายมันย้อยลงมาครับ ตึ๊ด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  ย้อยลงมา กรณีที่มันย้อยลงมา ถ้ามันอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับที่อาจารย์โยนขึ้นไปนะครับ ตรงเนี้ย ความเร็วมันจะมีค่าเท่ากัน แต่มีทิศทางตรงข้ามกันเฉยๆนะครับ ความเร็ว U มันจะมีค่าเท่ากันในตำแหน่งเดียวกันเนี้ย แต่มีทิศทางตรงข้ามกัน อันนึงทิศทางขึ้นบน อันนึงทิศทางลงล่างเฉยๆนะครับ ส่วน G ในจังหวะขาลง ด้วยความที่วัตถุมันตกลงพื้นใช่ไหม และ G มันลงพื้นเสมอไปด้วยกัน G เลยเป็นบวก คิดง่ายๆเนาะ เพราะฉะนั้นย้ำอีกทีสูตรที่เราใช้เนาะ มันก็จะเป็นตัวนี้ครับ ที่เราฝึกกันมา คุณจำสี่สูตรนี้ได้จบในทุกการเคลื่อนที่แล้ว ในบทเนี้ยหลักๆสี่สูตรนี้แหละ ถ้าคุณได้สี่สูตรนี้นะครับ คุณก็จะไปต่อทั้งแนวตรงแนวราบ แนวดิ่ง โปรเจกไทล์ แนววงกลมไปได้หมดเลย หัวใจมันมีแค่นี้มันง่าย บทเนี้ย โอเคเนาะ กรณีสามตัวอย่าง อาจารย์ก็พูดทุกชั่วโมงเลยใช่ไหม มันง่าย ฟิสิกส์มันง่ายเนี่ย พยายามเป่าหูพวกเรานะครับ ว่ามันง่ายจริงๆนะครับ ให้พวกเราพยายามคิดตามผม ยกตัวอย่างครับ เพื่อให้เห็นความง่ายของฟิสิกส์นะครับ เพื่อเห็นความง่ายของฟิสิกส์ ยกตัวอย่าง อาจารย์บอยขว้างทุเรียนขึ้นฟ้าครับ ในแนวดิ่ง โอ้โห นี่เห็นไหมครับ ถ้าใครไปอ่าน จารย์บอยขว้างทุเรียนขึ้นฟ้าในแนวดิ่ง ด้วยความเร็ว ยี่สิบสี่จุดห้า เมตรต่อวินาที นั่นคืออะไร มันคือความเร็วต้นครับ ก็คือ u ครับ หาอะไรครับ อาจารย์ต้องการให้เราหาเวลาที่อาจารย์ใช้เนี่ยในการโยนลูกทุเรียนเนี่ยจนมันขึ้นไปอยู่สูงสุดเนี่ยเวลากี่วินาที หายังไง อ่ะจากรูปตรงนี้เนาะ อาจารย์ขยายนะครับ ขยายมาเป็นรูปนี้ วิธีการคิด ตัว t เนี่ยที่อาจารย์ให้หามันก็คือ t ที่เริ่มจากลูกทุเรียนเนี่ยจากจุดเนี้ยจุดเริ่มต้นเนี่ยขึ้นมาจนถึงจุดสูงสุด มันหายังไง อย่างอื่นเลย สิ่งที่เรารู้นะครับ เรารู้อะไรบ้าง เรารู้ว่าที่จุดสูงสุดเนี่ยความเร็วเป็นศูนย์ถูกไหม แล้วโจทย์กำหนด u มาให้แล้วก็คือความเร็วต้นนะครับ มีค่าเท่ากับ ยี่สิบสี่จุดห้า เมตรต่อวินาที ความเร็วปลายเรารู้อยู่ใช่ไหมครับว่าที่จุดสูงสุดมันต้องเป็นศูนย์เนาะ เราก็แทนศูนย์ลงมา ความเร่งครับ มันก็คือตัว g หรือตัว a นั่นแหละ แต่ในกรณีแนวดิ่งเราเปลี่ยนให้เป็นตัว g เนาะ ซึ่งขาขึ้นเนี่ยทุเรียนมันสวนทางกับทิศทาง g ค่า g ก็เลยติดลบครับ ส่วน g ที่เราใช้เราจะใช้เป็น เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีกำลังสอง หรือใช้เป็น สิบ ก็ได้ อาจารย์อนุโลมให้ใช้เป็น สิบ เลยก็ได้จะได้คำนวณง่าย สุดท้ายเหลืออะไร เหลือเทอมของ t ผมก็แค่ย้ายข้างครับ ก็จะได้คำตอบออกมาแล้ว t เท่ากับ สองจุดห้า วินาที รู้ t แล้วทีนี้ต่อไปอาจารย์อยากรู้อะไรอีก อาจารย์อยากรู้ว่า เฮ้ย ทุเรียนมันขึ้นไปสูงกี่เมตร ไอ้คำว่าสูงสุดเนี่ย จากตำแหน่งที่อาจารย์ดึกมันขึ้นไปบนฟ้าเนี่ย มันสูงกี่เมตรนะครับ อาจารย์ก็ยกสูตรมา S เท่ากับ ut บวกหนึ่งส่วนสอง gt กำลังสอง อ่า u คืออะไร ผมรู้แล้ว t คืออะไร ผมก็รู้แล้ว g คืออะไร ก็รู้ t คืออะไร ก็รู้ วิธีการเลือกสูตรนะครับ มันมีอยู่แค่สี่ตัวใช่ไหม เราเลือกจากเราอยากรู้ตัวแปรไหน ให้เราไปดูตัวแปรนั้นในสูตรนั้นๆ วิธีการเลือกมีแค่นั้นแหละ แทนค่าทุกอย่างตอบมาครับ S มีค่าเท่ากับเท่านี้ สามสิบจุดหกสองห้า เมตร รู้แล้ว รู้เวลา รู้ความสูงแล้ว ต่อมาผมอยากรู้อะไรอีก อยากรู้ในกรณีที่ เฮ้ย ช่วงนี้แหละ ช่วงที่ทุเรียนมันตกลงมาแล้ว ช่วงเนี้ย ช่วงที่มันตกลงมาเนี่ยว่ามันมีความเร็วเท่าไหร่ที่เวลา ที่เวลา t เท่ากับ สิบห้า วินาที หรือพูดง่ายๆ ในจังหวะที่ลูกทุเรียนนะครับ มันหล่นลงมาจากตำแหน่งที่อาจารย์ปล่อยเนี่ย ก็คือตำแหน่งที่อาจารย์ขีดตรงเนี้ยเนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ย ตรง U เนี่ย U ช่วงที่มันตกเนี่ย ตรงเนี้ย จน สิบเจ็ด วินาทีเนี่ยความเร็วมันเท่าไหร่ หล่นลงพื้นในช่วงเวลา สิบเจ็ด วินาที ความเร็วของลูกทุเรียนน่ะมันมีค่าเท่าไหร่นะครับ อาจารย์ก็ยกสูตรนี้ขึ้นมา อยากรู้ความเร็ว ผมก็ยกสูตรความเร็วขึ้นมา ก็คือ v เท่ากับ u บวก at ทีนี้ u ของช่วงที่มันตกอย่างที่ผมบอกใช่ไหมว่า u น่ะมันมีขนาดเท่ากัน ถ้ามันอยู่ตำแหน่งเดียวกัน ผมโยนขึ้นไปที่ความเร็วต้น ยี่สิบสี่จุดห้า และจังหวะที่มันตกลงมาตรงเนี้ย มันก็คือ ยี่สิบสี่จุดห้า เหมือนกันครับ แต่เราคิดแค่ขนาดไง เราก็เลยแทนค่าลงมาเลยเห็นไหม ยี่สิบสี่จุดห้า a ของเราช่วงที่มันตก มันก็คือตัว g นั่นแหละ อ่า ผมเปลี่ยนเป็นตัว g g มันเป็นบวกเพราะอะไร ทุเรียนมันตกลงมาพื้น มันมากับทิศทางของตัว g เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นบวก แทนค่าลงไป เขาอยากรู้ที่เวลาเท่าไหร่ t เท่ากับ สิบห้า วิ คุณก็แทน t ลงไป สุดท้ายคำนวณออกมา รู้ความเร็วแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า เมตรต่อวินาที อันนี้คือลักษณะการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งนะครับ จะเป็นโจทย์ลักษณะนี้ ตัวอย่างก็จะคล้ายๆกับแบบนี้เลยนะครับ